สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ตอนนี้เนาะค่ะ เพนก็จะเอาแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสว ของย่าขวัญ แล้วก็ของเซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่อง ให้ FC ทางช่องเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เพนได้ลงแนวทางฮานอยของพี่พหัสแล้วก็ของเซียนเชียงใหม่แล้วเนาะ ก็ยังจะมีของอาจารย์ไสว ของย่าขวัญ แล้วก็ของเซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ ก็ถ้าผู้ใดเนาะค่ะ สนใจจะเข้ากลุ่มนะคะ สนใจจะเข้ากลุ่มฟรีเนาะ ที่ว่า FC เข้ามาใหม่ ที่ว่าอยากจะเข้ากลุ่มได้แนวทางฮานอยเนาะค่ะ กับลาวเนาะ มื้อใดที่ว่าเพ็ญได้มาช้า เพ็ญก็จะบ่ได้ลงทางช่องให้เนาะค่ะ จะเอาลงทางกลุ่มให้ค่ะ แต่มื้อนี้มื้อใดได้มาเร็วเนาะ เพ็ญก็จะเอามาลงทางช่องให้ FC ทางช่องได้เอาไปพิจารณากันเนาะค่ะ แล้วก็ถ้าผู้ใดสนใจจะสั่งจองบูชาพญาเล็บคุดค่ะ สั่งจองบูชาพญาเล็บคุดเนาะค่ะ ก็ทักไลน์มาได้ค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะ แล้วก็จะบ่ว่าจะเป็นครีมแคลเซียมเนาะค่ะ สั่งจองทักจองมาได้ค่ะ อุดหนุนมาได้เด้อค่ะ นะคะ ถ้า FC คนใดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ให้แม่เพ็ญด้วยเด้อค่ะเนาะ ขอกำลังใจดวงคนละดวงให้แม่เพ็ญแล้วก็น้องคำแพงด้วยเด้อค่ะ FC จ๋าเนาะ เพราะว่าแต่ละมื้อเนาะ เพ็ญก็จะตามแนวทางมาฝากมาต้อน FC ให้ FC ได้เอาไปพิจารณากันค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อดี มื้อสันวันดี มื้อสีวันชอบของทุกๆคนนะคะ เพราะว่าเป็นวันหวยออกนะคำแพงเนาะ ดีใจหน่อย ดีใจหน่อย อ่ะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย ดีใจหน่อยค่ะ ไชโยเร็ว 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 ไชโย ดีใจ เอาหวัดดีจ้าก่อน หนูยังไม่หวัดดีจ้าเลยค่ะ เอาหวัดดีจ้าสวยๆเร็ว หวัดดีจ้าสวยๆก่อนค่ะ นี่นี่นี่ หวัดดีจ้าสวยๆ คำแพง สวัสดีจ้าสวยๆก่อน แม่ไม่ซื้อนมให้นะ หนูไม่ทำน่ะ หนูไม่ทำแม่ไม่ซื้อนมให้หนูนะ เร็วๆ สวยๆ ไหนทูจ้าปู่เร็ว เอาเร็วๆ ทูจ้าปู่ ปู่สิให้เร็ว กราบปู่เร็ว จ้า พุ่นไปกราบตรงนั้น พุ่นไปกราบตรงนั้น พุ่น ไปเลย ไปเลย ไป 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 เดี๋ยวแม่พาไปเอาแนวทางมาให้ FC ก่อน โอ้ย โอ้ย จะได้ตีคนอีกแท้ๆแหละมื้อนี้นะ คันเว้าดีนำเราจังซี่ล่ะ ตีเอาซะบ่ ตีตื่มซะบ่ คนขี้ไห้ ค่ะ เดี๋ยวเพ็ญจะพาเบิ่งแนวทางของย่าขวัญแล้วก็ของเซียนศรีสะเกษเนาะ แล้วก็ของอาจารย์ไสวเด้อค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้เพ็ญว่าจะเอาของอาจารย์ไสวขึ้นให้ FC ทั้งช่องเนาะ แต่ว่าอาจารย์ไสวบอกว่ามื้อนี้ขอหยุดก่อนเนาะค่ะ เพ็ญเพิ่งเปิดเบิ่งไลน์เด้อค่ะ ขอโทษขออภัยนำ FC ทั้งช่องหลายๆเด้อค่ะ ถ้าเพิ่นได้เฮ็ดเร็วให้ เพิ่นจะส่งมาให้ เพ็ญก็จะลงทางกลุ่มให้เด้อค่ะ FC เนาะ ขอโทษหลายๆเด้อ เมื่อกี้ที่ว่าจะให้แนวทางของอาจารย์ไสวเนาะ เพราะว่าเพ็ญเห็นเพิ่นส่งมาให้แล้ว เพ็ญว่าจะเอามาเขียนลงให้ FC แต่ว่ามาอ่านเบิ่งไลน์แล้ว ก็เลยเพิ่นว่าบอกว่า เพิ่นว่ายังบ่ทันได้ส่งให้เทื่อเนาะ เพิ่นไปเล่นดนตรีดึก ก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดให้เทื่อเนาะค่ะ เอามาเบิ่งของเซียนศรีสะเกษแล้วก็ของย่าขวัญกันก่อนเนาะค่ะ ว่าจะได้ตัวใดเนาะมื้อนี้เนาะ ของย่าขวัญเมื่อวานนี้ก็หลุดนะคะ FC ส่วนของเซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้เข้าไหม เพ็ญยังไม่ได้ดูเลยค่ะ ขอโทษขออภัย ส่วนลาวพัฒนาหลุดเนาะค่ะ ของเซียนศรีสะเกษเนาะ เมื่อวานนี้ ดูก่อนนะคะ ของเมื่อวานนี้ค่ะ ฮานอย ของเซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้ นอยพิเศษ หลุดเนาะค่ะ ส่วนนอยปกติเข้า 18 เนาะ 81 18 8 เข้าอยู่ค่ะ ของเซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้เนาะ ของเซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้ก็เข้านะคะ เมื่อว่ามาตามต่อของมื้อนี้กันเลยนะคะ บ่ต้องเบิ่งค่ะ แนวของเก่าค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษวันนี้เนาะค่ะ เพ็ญจะเอาลงมาเขียนเองเนาะ ถ้าหนังสือบ่ชัดหรือว่าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยนำ FC ทั้งช่องเด้อค่ะ และเพ็ญก็ขอโทษเซียนศรีสะเกษหลายๆ เนาะ ที่คัดลอกออกมาเขียนออกมาแบบนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นอันเขียนใส่กระดาษอันนั้นเนาะ FC เลยว่าเอาปากกาเมจิเขียนแหน่ มันบ่ชัดค่ะ เพ็ญก็เลยเอาออกมาเขียนให้ FC ทั้งช่องเนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ นอยพิเศษเด้อค่ะ นอยพิเศษบนล่างวิ่งรูด 1 กับ 7 นะคะ 1 กับ 7 จับคู่ให้สามตัวก็มี 731 775 แล้วก็ 13 17 นะคะ แล้วก็ 18 แล้วก็ 71 75 76 แล้วก็ 77 แล้วก็ 11 นะคะ มีแปดคู่ค่ะ นอยพิเศษเด้อค่ะ เพิ่นเน้นให้ที่ 13 17 แล้วก็ 18 75 เนาะค่ะ FC นอยพิเศษของเซียนศรีสะเกษให้มาวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 7 จับคู่สามตัวให้มี 731 775 เนาะ แล้วก็ 13 17 18 71 75 76 แล้วก็ 77 แล้วก็ 11 นะคะ เพิ่นเน้นให้ที่ 13 17 18 แล้วก็ 75 เนาะ นี่ค่ะ นอยพิเศษ ส่วนนอยปกติวันนี้บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 เด้อค่ะเนาะ วิ่งรูด 7 กับ 8 จับคู่สามตัวให้ก็มี 478 487 เนาะค่ะ จับคู่สองตัวให้ก็มี 78 75 74 73 87 85 84 แล้วก็ 80 เนาะ เพิ่นเน้นให้ที่ 78 75 87 84 แล้วก็ 80 เด้อค่ะ FC ทั้งช่องค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ไปเป็นแนวทางนะคะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษวันนี้นะคะ วันที่ 16 ชัดบ่ค่ะ FC เพ็ญเขียนหนังสือบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะ ชอช้างหรือชอโชเนาะ ก็ถ้าเขียนบ่ถูกก็ขอโทษนำ FC ทั้งช่องนะคะ นี่ค่ะ ได้ของเซียนศรีสะเกษไปแล้ว มาเบิ่งของย่าขวัญกันต่อค่ะ วันนี้ย่าขวัญไม่มีเลขฝันเด้อค่ะ นี่ค่ะ มีแค่เลขคำนวณเนาะ ตัวเด่นแล้วก็ตัวรองนะคะ 40 32 92 30 20 24 เนาะ 34 39 แล้วก็ 06 เนาะค่ะ ตัวที่เพิ่นมักสุดๆ ก็มีสามคู่นี่ค่ะ แต่สำหรับตัวเด่นก็มีหกคู่เนาะ ตัวรองมีสามคู่ค่ะ ส่วนที่ว่าเพิ่นวงกลมให้แม่นย่าขวัญมักเนาะ 40 32 แล้วก็ 92 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญวันนี้ค่ะ จับคู่มาให้ คัดมาให้เน้นๆ นะคะ เพิ่นคัดมาให้เน้นๆ ก็มี 40 32 แล้วก็ 92 30 20 24 แล้วก็ 34 39 06 นะคะ ตัวเน้นๆ ที่แท้ของเพิ่น แท้ๆ ของเพิ่นแม่น 40 32 แล้วก็ 92 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ ระหว่างของเซียนศรีสะเกษแล้วก็ย่าขวัญเนาะค่ะ ย่าขวัญคนใจดีค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ FC ทั้งช่องค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ได้แนวทางดีๆ เด็ดๆ ไปแล้ว ก็ขอให้ FC ทั้งช่องทุกๆ คนนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะคะ กับแนวทางฮานอยของช่องน้องคำแพง channel ทุกๆ วันเนาะค่ะ ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ เข้าไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ บ้านเฮงทรัพย์ 88 นะคะ เพราะว่าบ้านเฮงทรัพย์ 88 จะเป็นสาขาเดียวกับบ้านหมวยรวยทรัพย์ 88 นะคะ เชื่อใจได้ไว้ใจได้นะคะ ถ้าผู้ใดมักตำไทยตำลาวนะคะ ก็กดเข้าไปสั่งที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้เพ็ญก็ขอลา FC ไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ